เดินตรงมา เดินไปตรงนี้ เห็นหน้าพระ เดือนเดือนนี้ไม่นับแล้วนะไปนับเอาเดือนพฤษเดือนเมษาเลยใช่เดือนเมษาบอกเดือนเมษาเนี่ยอะไรที่เราเคยอยู่ยังไงก็ยังอยู่อย่างนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นเคยทำงานอะไรก็ยังทำอยู่อยู่อย่างนั้นยังไม่ได้คิดจะมีการงานอะไรเพิ่มนะแต่เดือนเมษาไปปลายเดือนมันจะมีอะไรที่แบบหนักอกหนักใจเราแต่มาจากการหนักใจเนี่ยมันจะมาจากคนใกล้ตัวเราไม่ใช่เพราะตัวเรานะหรือให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพจะมีเรื่องคิด
อืม เมษา
อะไรเยอะแยะมากมายนะเพราะนั้นต้องระวังด้วยนะคะแต่เรื่องการเงินเนี่ยเรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินเนี่ย เรื่องการเงินก็ยังได้อยู่นะ ยังมีเกณฑ์ได้เรื่อยๆได้จากคนรอบข้างได้จาก
อืม
สิ่งรอบข้างอะไรเงี้ยค่ะสิ่งรอบข้างก็คือเนี่ย ยานพาหนะเนี่ยรถ ยานพาหนะของเราเนี่ยคันสีเข้มอ่ะจะได้โชคอยู่
อืม
ให้โชคอยู่ให้โชคก็คือถ้าสีอ่อนอ่ะจะได้สามตัวถ้าสีเข้มอย่างเงี้ยก็คือจะได้สองตัวเท่านั้นนะแต่งานช่วงนี้ก็ยังยุ่งยังเหนื่อยอยู่นะยังยุ่งยังเหนื่อยอยู่แต่ว่า ลูกก็มีเกณฑ์เดินทางนะ ลูกมีเกณฑ์เดินทางไปทางพื้นที่น้ำ ไม่ว่าจะอยากไปด้วยยานพาหนะของเราเองหรือยานพาหนะของใครก็ตามถ้าเขาไปอ่ะก็คือได้โชคจากทางนั้นอ่ะถ้าเขาเดินไปเดินทางไปก็ให้ซื้อโชคจากยานพาหนะคันนั้น ถ้าอย่างเขาบอกว่าถ้าเป็นสีเข้มก็คือได้สองตัวถ้าเป็นสีอ่อนจะได้สามตัวหรือ หรือมีเกณฑ์ซ่อมแซมหรือมีเกณฑ์ซ่อมแซมเนาะ
อืม
ซ่อมแซมรถคันไหนรถคันนั้นให้โชค
อืม
นะเนี่ยมีเกณฑ์ซ่อมแซมลูกนะไม่ใช่เราลูกนะคะ
ของลูกอ่ะ
อืมก็มีเกณฑ์ซ่อมแซมตรงนั้นก็ก็มีโอกาสได้โชคตรงนั้นเนาะแล้วก็เดือนพฤษภา เดือนพฤษภานะคะมีเกณฑ์ได้มีงานใหม่ๆเข้ามานะงานเศร้า
อืม งานตั้ง
มีงานเศร้า
อืม
มีงานเศร้าก็คือจะมีเกณฑ์ได้ไปงานเศร้างานเศร้านั้นให้โชคนะ
อืม
เออให้จำว่าอายุเขาเท่าไหร่พศเท่าไหร่วันที่เสียเท่าไหร่ก็คือได้โชคเนี่ยงานเศร้า
อืมเดือนเดือนพฤษภานะ
ใช่พฤษภาพฤษภา เนี่ยจะมีได้โชคต้นต้นเดือนเราอาจจะมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาสามารถใครมานำเสนองานใหม่ๆหรือว่าเราคิดจะทำงานใหม่ๆอะไรต้นเดือนของพฤษภาเนี่ยสามารถทำได้ถือเป็นสิ่งที่ดีเลยนะเออแต่ถ้าปลายเดือนพฤษภาเนี่ยมีเกณฑ์ได้ไปงานโศกเศร้างานโศกเศร้านั้นให้โชคอยู่นะเออได้ได้โชคลาภจากอายุเขาพศเขาแล้วก็วันที่เสียของเขาจะได้โชคอยู่นะ หรือแม้จะไปกระทั่งงานร้อยวันงานร้อยวันก็คือได้โชคอยู่จากวันที่เขาเสียกับวันที่ทำบุญร้อยวัน
อืม
หรืออายุที่เสียนะ อายุที่เสียเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่นานๆแล้วอ่ะเสียไปนานๆแล้วก็ให้อายุตอนที่เขาเสียอายุเท่าไหร่แล้วก็บวกมา
อืม
เสียไปแล้วกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยก็ให้บวกมาอายุนั้นได้แล้วพอเดือน พอเดือนอ่ามิถุนาใช่ไหมคะเดือนมิถุนา
อืม
เดือนมิถุนาก็คือเรายังเหมือนเดิมอ่ะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร แต่มีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์เดินทางเรื่องเรื่องงาน แต่ก็เดินทางได้ไม่มีไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะคะ สามารถเดินทางได้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีด้วย ไม่เสียหายนะ ไม่เสียหาย ก็อยากรู้อะไรอีก อยากรู้ว่าวันที่หนึ่งนี้จะได้โชคไหมใช่ไหมใช่ไหม